สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Live at G ครับบ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรีครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา หกโมงเย็นถึง สองทุ่มวันนี้ วี เจ พลรายงานตัวครับ
สวัสดีครับ ผมนอครับนอเทพมาแสงเราหายกันไปนานเหมือนกันนะ
โหนานพี่คิดถึงเลยสองอาทิตย์อ่ะ
นั่นน่ะสิอืมแต่กลับมาวันนี้ตั้งแต่เล่นกันมา
โอ้โหวันเนี้ย
เกือบสองปีวันนี้ได้เรื่องที่สุดแล้ว
นี่แหละวันนี้เรียกว่าขอเทสนี้เดี๋ยวจะตัดลงแล้วก็โปรโมททุกวันบนเพจเลย
เล่นอีกทีเล่นไม่ได้แล้วนะลืมแล้ว <laughs> ซ้อมกันมาเท่านั้นแหละ
งงแล้วจำไม่ได้
แทบตายด้วย
<laughs> เอออ่ะบอกช่องทางสื่อสารหน่อยครับพี่น้องครับ
ครับ ก็ หายไปนานนะครับ อย่าเพิ่งลืมกันนะครับ ใครมีข้อความจะส่งมาถามเรื่องดนตรีจะขอเพลงก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่หกสี่ สองแปดแปดแปด นะครับ หรือโทรเข้ามาที่
ครับ
ศูนย์ สอง หกหกห้า แปดสองแปดแปด ถึง เก้า หรือทาง Facebook นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จี เอ็ม เอ็ม มิวสิค หรือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิค ดอท คอม สแลช ไลฟ์ นะครับ
อ่าหรือว่ารับชมช่อง gmm music นะครับทาง จี เอ็ม เอ็ม แซด เนี่ยก็คือช่อง สิบ
อืม
ช่วงนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยแต่ว่าพวกเรายังอยู่เหมือนเดิม
ใช่
นะครับมาพูดถึงวิธีการที่ แจมกันเมื่อกี้หน่อยพี่นอ
เมื่อกี้เราก็ได้รับหัวข้อมาว่าให้เล่นประสานกัน
ครับ อ่าประสานกัน
เราก็เลยประสานเป็นคู่สลับคู่สี่บ้างคู่ห้าบ้าง
อ่า
โดยวิธีการเล่นเนี่ยเป็นลักษณะของเรียกว่า
ครับ
pedal tone
อ่าแล้วมีการ
อาจจะเป็นเพลงที่ทำนองคล้ายๆกับดนตรีสมัยบาโรก
อ่า ใช่ใช่ใช่เป็นเพลงคลาสสิก
จะมี pedal tone คือมีโน้ตที่ย้อนกลับไปตรงเนี้ย
อ่าซ้ำตลอด
อ่าแล้วก็ไปตัวอื่น
ซ้ำตลอด
อยู่บน harmonic minor อะไรฮะก็ไม่ได้ยากอะไรครับ
ใช่ครับ อ่าแล้วก็จริงๆแล้วก็มีลูกของการที่เรา tapping
อืมวิธีเล่น
แล้วก็ pull off ด้วยอ่า tapping บวก pull off ด้วยนะครับอันเนี้ยเป็นลูกที่สมมติถ้าดูเมื่อกี้แล้วเดี๋ยวมีตัดลงรอกลับไปฝึกได้ลูกนี้สนุกมากนะครับผมแล้วก็ลองไปเล่นดู
เทคนิคก็คืออ่าคือการเล่น tapping ใช่ อืม ใช่ครับ ครับ ครับ
โอเคนะครับนี่ก็คือความรู้เรื่องดนตรีที่เปิดรายการมาก็ซัดหนักเลยวันนี้
ใช่ วันนี้เดี๋ยวมีอีกเยอะแยะแน่นอน
นะ ใช่มีอีกเพียบซึ่งตั้งกี้เราเตรียมไว้อีกเพลงนึงด้วย
ฮะ
ที่เป็นที่เป็นจริงเหมือนกัน
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยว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 รอชมรอชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืม โอเค
เออเดี๋ยวรอชมกันแล้วฮะว่าจะเป็นเทคนิคอะไรเดี๋ยวก็จะมาเอามาเล่นให้สนุกสนุกกันต่อ
ฮะ ครับผม
โอเค เย้กลับมาแล้วครับช่วง MUSIC GURU ตอนนี้เราจะมาตอบคำถามเรื่องของดนตรีที่น้องๆหลายคนเนี่ยถามเข้ามาใน Facebook เยอะแยะมากมายพี่น้อยติ๊กไว้แล้วคำถาม
ครับ ติ๊กไว้ครับ
อ่า
มีที่ไม่ติ๊กแต่จะอ่านก่อนเลยเป็นการเปิดหัวนะครับพี่พลครับ
ครับ
ถ้าวงแตกเราทำยังไงครับ ตอบด้วย
ทำใจ
ถามจริงๆนะฮะ
ทำอะไรได้
ผมไม่ได้เมคขึ้นมานะฮะ
ทำอะไรได้ทำใจน้องอย่าไปคิดมากวงมันมีเลิกมีเลิก จ้า
โอเคคำถามต่อไปนะครับ
ไม่งั้นเล่นคอนเสิร์ตอยู่แล้ว
<laughs> พี่ๆครับ ในสเกลในแต่ละโหมดเราสามารถเล่นฟอร์มแบบ pentatonic ได้ไหมครับ พอดีผมไปเจอมายกตัวอย่าง Dorian pentatonic scale อะครับ
เอาเลยครับพี่นอครับ
จริงๆแล้วอ่ะฟอร์มนี่พี่เข้าใจว่าจะเป็นเรื่องของทางนิ้ว แต่ถ้าน้องต้องการที่จะเล่นโหมด
อืม
เพื่อที่จะให้มันแตกต่างไปจาก
อืม
บันไดเสียงเดิมที่เราเคยใช้เนี่ย
อืม
ปกติแล้วหน้าที่ของโหมดถ้าไม่ได้ใช้ในการแต่งเพลงและใช้ในเพลงปกติเนี่ย
อืม
เพื่อให้เกิด sound ที่ outside เช่นสมมติ Dorian น้องเล่นอยู่บน
อืม
minor เนี่ยเพื่อที่ให้ minor ปกติแล้วเป็นดีกรีที่หกเนี่ยกลายเป็นสองจากการเล่น
อืม
Dorian เนี่ยวิธีการที่ให้มันออกอะน้องต้องเล่นโน้ตที่มันไม่ได้อยู่ในคีย์
โอ้โหทำใจยาก
นึกออกไหมครับ คือต้องเล่นโน้ตที่มันให้ความรู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ minor ปกติ
เออ
อันนี้ต้องไปหาเอาเองนะครับพี่ก็ไม่คงไม่สามารถที่จะแนะนำว่าเออต้องยังไง
อืม
แต่โน้ตตัวไหนที่มันอยู่นอกคีย์โน้ตตัวนั้นจะเป็นเอกลักษณ์
อืม อืม
สำหรับสำหรับ ที่จะรู้สึกว่าเราเล่น Dorian ไม่งั้นน้องไม่ต้องคิดถึงโหมดก็ได้
อืม
ก็เล่นเป็น minor ปกติอะไรปกติไปนะฮะ
ก็อยู่ปกติ โอ้โหอันนี้เรียกว่าต้องฝืนทำใจฝึกโซโล่ด้วยนะต้องฝึกให้ได้ด้วยนะ
ต้องฝืนทำใจนิดนึง ใช่ เพราะไม่งั้นไม่ต้องไปพูดถึง
ว่าต้อง ใช
นอ่กจากว่าน้องจะเอาโหมดมาแต่งเพลง ซึ่งเขาใช้กันเยอะ
อ่า
Dorian นะฮะ เอา Dorian แต่งเพลงมีเยอะมากเลย
อืม อืมอืม
พี่พลครับ ถ้าใช้ Overdrive เปิด gain น้อยๆ นี่มันเหมือน Clean Boost ได้ไหมครับ มีข้อดีข้อเสียยังไงขอบคุณครับ
อ่าใช่ใช้ Overdrive เนี่ยถ้าเปิด gain น้อยๆเลยทำเป็น clean boost ได้เลย
เขาใช้กันนะ
ใช้กันเลย
Steve Vai ก็ใช้
ใช่บางคนถึงขั้นอย่างนี้ครับใช้แทนที่ใช้ clean เปล่าๆเลยไม่ใช้ผ่านตัว Overdrive นี่ตลอด
ใช่ แต่ว่าเขาไม่ไม่เปิดแตก
อ่าเปิดคือแบบถ้ามันมีขีดขีดเดียวอ่ะ
อ่ะเปิดก็ไม่ใช่อืม ที่เหลือก็จะเพิ่มจาก
แล้วก็เปิด gain อ่าอันนี้จะทำให้การ
gain ให้มันแรงขึ้น
picking หรือเนื้อเสียงบางอย่างตัวเนี้ย overdrive ตัวนี้ก็จะขับเสียงกีตาร์ออกมาได้อีกส่วนหนึ่งด้วย
บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเขาชอบ character ของ Overdrive ตัวนั้น แต่ว่าไม่ได้เอามาทำให้มันแตก
ใช่
เอามาเพิ่ม
อ่า
gain
บางที on stage อะเสียง clean เลยถ้าตู้มันตู้มัน power มันไม่พอขับออกมาบางที
ครับ
มันไม่ไปข้างหน้าเท่าไหร่
อืม
บางทีเอา overdrive เนี่ยมาช่วยดันหน่อย ก็ช่วยได้นะครับ
อืม ครับ
อืม
พี่นอครับ ตอนแรกผมใช้นิ้วเล่นเบส แต่ช่วงหลังเปลี่ยนมาใช้ pick แทนเพราะว่ามันเท่กว่า
<laughs> อะไรวะ
อ่า
<laughs> จะไงต่อ
แต่ใช้ pick มันยากกว่านิ้วอะครับ พี่นอช่วยบอกทีว่าใช้
เออ
pick ยังไงให้คล่องๆไวๆเหมือนกับนิ้วจริง ๆ แล้ว ใช้ pick เนี่ยหลังๆ ผมเริ่มมาหัดเหมือนกันนะ
อืมอืม
เพราะว่าเพราะว่าเริ่มชอบ sound
อืม
ที่ที่ที่มันน่าสนใจมันจะ sound ไม่เหมือนกันหัวเสียงมันจะชัดๆแต่ถามว่า
อืม
ใช้ยังไงให้มันถนัดคล่องๆไวๆเนี่ยอันนี้ก็คงไม่มีทางลัดนะครับ
ไม่มีต้องฝึกเหมือนกัน
นอกจากการซ้อมบ่อยๆ เกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคมือขวาเนี่ยมันแล้วแต่คนขึ้นอยู่กับสรีระแขนยาวแขนสั้นใช้เบสแบบไหน
มือขวา อืมใช่
อะไรยังไง แต่ว่าวิธีการคุมเนี่ยก็จะคุมยากกว่ากีตาร์นิดนึง เพราะสายเบสมันใหญ่น้องต้องหาวิธีการวางเอาเองนะครับ
อ่า ใหญ่ ใช่ และอีกอย่างหนึ่งข้อผมพยายามเคยฝึกเล่นเบสโดยใช้ pick พี่แบบเวลาอัด
ครับ
demo เองเงี้ยผมก็จะมีเบสที่บ้านใช่ป่ะ
อืม อืม
พอใช้ pick เนี่ยข้อยากของเบสอันหนึ่งที่ผมรู้สึกของผมเองคือ
ครับ
มันมันมันบล็อกสายไม่ได้เหมือนกีตาร์
อืมอืม
เวลาเบสเราต้องการโน้ตเราไม่ได้ต้องการโน้ตบิวแบบตึมตึมสั้นๆอ่ะบางทีเราต้องการโน้ตยาวแต่ต้องบล็อกสายอื่นด้วยอย่างเงี้ยแล้วเวลาพอเราไล่โน้ตหรือว่าเราไหลไปเป็นลูกส่งลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ครับ อืมอืม
มันก็จะไปโดนสายอื่นแล้วผมรู้สึกว่าไอ้สายเบสเนี่ยพอไปสะกิดนิดเดียวมันสร้างย่านที่มันสกปรกง่ายมาก
อืม ใช่ เพราะจริงๆ แล้วเหมือนก็มี พี่ๆหลายคนก็เคยพูดว่าเบสเป็นเครื่องมือที่ เนื้อหรือที่มันเป็นนิ้วของเราเนี่ยที่เป็นเนื้อเนี่ยสัมผัสจุดกำเนิดเสียงเลย
อืม อืม
คืออย่างกีตาร์ถ้าเป็น กีตาร์ไฟฟ้าเขาจะใช้ pick ถูกไหมนอกจากบางคนที่เป็น
อ่าผ่าน pick
picking จากนิ้ว
อ่า
อ่าเจ้าเรื่องคีย์บอร์ดเนี่ยต้องไปกดลิ่มและลิ่มก็ไม่ได้กำเนิดเสียงด้วย
อ่าใช่ริมก็ไปเคาะ
มันจะมีกลไกเพราะฉะนั้นเนี่ยเบสเนี่ยวิธีการปาดหนักเบาเนี่ยมันอยู่ที่นิ้วเลย
อ๋อ
แต่บางทีผมใช้ pick เองปัญหาก็คือแบบว่าเราจะกำหนดดังเบายากกว่าการใช้นิ้วดีด
อืม
นอกจากว่าเพลงที่ dynamic range ไม่กว้าง
อืมอืม
เหมือนเพลงร็อกทั่วไปอะไรเงี้ยเบสก็มีหน้าที่ดีดไปเฉยๆได้เอาแค่โทนเสียงมันเฉยๆ
อืมอืม อืม
ที่ยากก็คือคุมน้ำหนักอีกอย่างหนึ่งด้วย
อืมแต่ถ้า น้องน้องดูพี่ก้อนะพี่ก้อ Groove Rider ก็เป็นคนหนึ่งที่เล่น
ครับ
<laughs> เล่น pick เหมือนนิ้วเลยนะ
เขามีเรื่องที่ทำให้เขาต้องเล่น pick
เออใช่ใช่
เขาเกิดปัญหาที่นิ้ว
เส้นประสาท
แต่พอเขาเปลี่ยนมาใช้ pick ก็ทำได้เนียนมากเหมือนกัน
เออก็ฝึกใหม่
ครับมีหลายๆคนที่ใช้
เนาะ
pick น่าเก่งนะฮะลองลองไปดูคลิปของเขาก็ได้อย่างคุณหลังซิลลี่ฟูลเงี้ย
ใช่ พี่หลังซิลิฟูเนี่ยก็โอ้โหตัวเทพเลย
ผมนั้นเก่งมาก อ่า
ครับ
พี่พลมีแนวทางการฝึกกีตาร์ยังไงให้ได้ผลมากที่สุดครับช่วยแนะนำหน่อยว่าเริ่มฝึกอะไรก่อนอะไรหลัง
โอ้โหผมนะ
ครับ
basic ที่ผมรู้สึกว่าห้าต้องต้องยังทุกวันนี้ก็ต้อง warm up อยู่ก็คือพวก chromatic
ครับ
แล้วก็ chromatic ข้ามสายต่างๆผมลอง
อืม
มันเป็นอันเดียวอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เล่นกี่ทีมันก็ยังมีผลกับเรื่องกล้ามเนื้อเรื่องของ สมาธิอะไรเงี้ย
อืม
คืออันนี้มันเป็นเรื่องที่เราจะจัดโครงสร้างโครงสร้างการฝึกยังไงก็ได้สมมุติว่าเราเริ่มเมื่อกี้ผมเริ่มมันก็คือไล่จากตรงนี้ เป็น V ขึ้นไปก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขยับขึ้นไปหรือเราจะข้ามสาย
มือกีตาร์หลายคนกลัวแบบนี้มากนะไอ้ดีดข้ามสายเนี่ย
ทำไมอะ โอ้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่มันสนุกมากนะ
ใช่ ใช่หลายคนกลัวมาก
มันท้าทาย
จากดีดสายหนึ่งอยู่แล้วมาสาม
อ่ากลับไปใช่ใช่
แล้วก็กลับไปสองแล้วไปห้าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยากมาก
นะครับอันเนี้ยผมว่า basic พวกเนี้ยลองกลับไปฝึก basic ให้จริงจังครับน้องๆสำหรับที่เล่นกีตาร์นะไออะไรที่น้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายอ่ะ
ครับ อืม
ผมเล่นได้แล้วอ่ะเอา metronome มาวาง
อืม
แล้วเล่นให้ได้ตาม metronome ทุก beat
อืม
อันเนี้ยจะได้ผลมากและได้ผลรุนแรงด้วย
ครับ พี่พี่มีหลักในการ improvise ยังไงให้เข้าถึงอารมณ์เพลงอันนี้ผมผมตอบง่ายๆนะฮะ
อืม
น้องลองฟังเพลงหรือดีดกีตาร์ ดีดกีตาร์อาจจะสองคอร์ดก็ได้
อืม
C กับ G หรือ C A minor D minor G เซเว่น ก็ได้
อืม
แล้วลองหัดร้องก่อน ร้องเมโลดี้สดๆออกมาเลย เพราะว่าหูเราอ่ะเราจะพยายามร้องให้มันเข้ากันอยู่แล้วหลังจากนั้นน่ะค่อยหาโน้ตที่เราร้องบนคอกีตาร์หรือคอเบสเนี่ยมันโน้ตตัวไหน เริ่มแบบนี้ก่อนแล้วหลังจากนั้นก็จะแบบว่าค่อยๆขยายสมมติว่าอีกหน่อยเราเริ่มชินกับเมโลดี้บนนี้อีกหน่อยเราจะเริ่มได้ยินเสียงที่ในนี้ไม่มี
อืมอืม เออเอออันนี้อันนี้อันนี้เคยเคยเจ๋งเจ๋ง
ผมเคยพูดกับพลใช่ไหม อ่าแบบดีดคอร์ด C แล้วเราสามารถร้องตัว ไนน์ หรือตัว major เซเว่น ได้
อ่ะสมมุติว่า
ลา ตัวเนี้ยลา
เนี่ยตัวนาย
เนี่ยจะได้ยินโน้ตอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นมาเองแต่ต้อง
ใช่
ต้องเริ่มจากการหัดร้องก่อนนะครับ อันนี้ แนะนำนะฮะ
อ่ะ
โอเคพี่พลครับอยากถามว่าถ้าจะคิดโซโล่สองลายกับเพื่อนต้องเริ่มยังไงครับ
คิดลายหลักก่อน
อืม
แบบที่พี่นอพูดเมื่อกี้เอาที่พี่นอบอกก็คือพอมันมีคอร์ดเราอาจจะต้องรู้รักรู้จักที่จะร้องออกมาเป็นแบบเป็นโน้ตสมมติว่า no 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 no
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวก็มาดูว่า
อืม แล้วก็ตัวประสานของมัน
ตัวไหน
น่านี่เราก็จะได้สองลายแล้วเล่นออกมาพร้อมกัน
อ่าเราก็จะเจอ ใช่ ค่อยๆหาทีละอันเอาตัวรูทก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหาตัวประสานต่อเข้าไป
เบสเล่นให้ดิบเถื่อนโคตรล็อกเล่นยังไงครับ
<laughs> ไม่ต้องโทร
เล่นยังไงครับเล่นให้ดิบเถื่อน
เล่นไงเดียวพี่
เบสเล่นให้ดิบเถื่อนต้อง วางเหยียบเผา
โหยอย่าต้องถึงขนาดดิบเถื่อนโคตรล็อกเลยอะน้อง เอาเล่นให้เป็นเพลงแล้วมันฟังแล้วแบบคนดูสนุกดีกว่านะ
โอเค
เออ
ครับโอเคได้แค่นี้แล้วครับวันนี้
ก็ถือว่าได้เยอะได้เรื่องอะไรเออดูอ่าสนุกสนุก
ครับ ครับ
โอเคสำหรับน้องๆที่มีคำถามก็ยังเขียนมาเรื่อยๆเดี๋ยวทีมงานเราก็จะคัดไว้ แล้วเราสองคนก็จะมาช่วยกันตอบนะครับแนะนำเรื่องราวเจ๋งๆให้กับน้องๆนะครับผม
ครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม จี เอ็ม เอ็ม แซด ที่ช่อง สิบ และ หนึ่งร้อยสามสิบสาม หรือรับชมผ่านสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง เจ็ดสิบหก และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็มมิวสิค ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า Gmm Channel ทั้งในระบบ iOS และ Android gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี